ประกันภัยรถยนต์มีความคุ้มครอง 3 ส่วนที่แตกต่างกัน มีอะไรกันบ้างไปดูกันนะครับ ส่วนที่ 1 คือส่วนที่อยู่ทางด้านซ้ายก็คือความรับผิดต่อชีวิต ร่างกาย อนามัย และทรัพย์สินของบุคคลภายนอก เราจะใช้ความคุ้มครองในส่วนนี้ก็ต่อเมื่อรถคันของเราเป็นฝ่ายผิด และผู้เสียหายเป็นบุคคลภายนอกนะครับ ซึ่งไม่ใช่คนที่อยู่ในครอบครัวของเรา เช่น พ่อแม่ คู่สมรส หรือลูกของคนขับ หรือผู้เอาประกันภัยครับ โดยผู้เสียหายอาจจะอยู่ภายนอกรถหรือภายในรถก็ได้ อาจจะฟังดูแล้วสับสนสักหน่อย แต่ต้องค่อยๆทำความเข้าใจทีละส่วนนะครับ ส่วนที่ 2 ช่องตรงกลาง อันนี้คือความคุ้มครองความเสียหายแก่ตัวรถของผู้เอาประกันภัยครับ ส่วนที่ 3 ช่องขวาสุดเป็นความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้าย ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านให้เข้าใจก็คือ ความคุ้มครองคนที่อยู่ภายในรถของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารทุกคนนะครับ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือบุคคลภายนอกก็ได้